สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิดแชร์ตำแหน่งใน ไอ จี นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตใน ไอ จี นะครับ ที่จะแชร์ตำแหน่งว่าเราอยู่ตรงไหนในแผนที่นะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ในบางกรณีนะครับ เช่นมีคนแอบติดตามอะไรเราแบบนี้นะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับ วิธีการปิดนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้ามาในหน้า ไอ จี ของเราแล้วนะครับ ให้เรากดตรงที่กล่องข้อความนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปตรงที่แผนที่นะครับ ตรงที่มันขึ้นให้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะโชว์ตำแหน่งของเรานะครับ มันสามารถซูมได้ละเอียดกว่านี้นะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนเลยนะครับ ซึ่งมันอันตรายมากๆนะครับ ให้เรานะครับเข้ามาในหน้านี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ ให้เรากดตรงที่ฟันเฟืองนะครับ อันที่สองนะครับ ที่เป็นการตั้งค่านะครับ นี่ครับ ตรงด้านขวามือนะครับ อันที่สองนะครับ ตรงที่เป็นฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เรากดคำว่าโหมดล่องหนนะครับ สวิตช์เปิดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดอัปเดตเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดออกเลยนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะไม่แชร์ตำแหน่งของเราแล้วนะครับ ใครที่ต้องการปิดการแชร์ตำแหน่งใน ไอ จี แบบนี้นะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ให้เราแนะนำให้ปิดดีกว่านะครับ ซึ่งอันตรายมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ